ทำไมเขาถึงเงียบไปขอไพ่บอกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคนที่เงียบไปก่อนนะคะ ว่าเขามีบุคลิกลักษณะประมาณไหน ตรงกับคนที่คุณนึกถึงไว้หรือเปล่านะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็ Temperance พลังงานของชาวราศีธนู พลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูว่าทำไมเขาถึงเงียบไปนะคะ ควีนถือเหรียญ 3ถ้วย The Emperor King ถือดาบ ควีนถือดาบ แล้วก็ 10 เหรียญ เป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาที่เงียบจากกันไป อาจจะมีคนในครอบครัวของเขาเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้นะคะ มีทั้งคิงถือดาบแล้วก็ควีนถือดาบเนาะ อาจจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างในครอบครัวนะคะ อาจจะเป็นในครอบครัวของเขาก็ได้หรือครอบครัวของคุณก็ได้นะคะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้เงียบหายจากกันไปนะคะ แต่ความรู้สึกลึกๆในใจของเขาก็ยังคงรู้สึกกับคุณเหมือนเดิมนะคะ เขายังคงรู้สึกกับคุณเหมือนเดิมยังคงรักคุณอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นคู่กันไม่ได้ เป็นคู่รักกันไม่ได้ อย่างน้อยๆก็ยังอยากเป็นเพื่อนกันอยู่นะคะ ไม่ได้อยากตัดขาด ไม่อยากห่างหายจากคุณไปเนาะ ยังอยากดูแลปกป้องนะคะ อะไรที่ยังพอช่วยเหลือ support คุณได้เขาก็อยากทำนะคะ ความรักความผูกพันยังมีนะคะ แต่อาจจะเป็นปัญหาอื่นที่ทำให้เขาเงียบหายจากคุณไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่ออีกสักหน่อยนะคะว่าไพ่จะบอกอะไร ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณไหมนะคะ ทำไมเขาถึงเงียบไป เด็กถือถ้วยนะคะ ความหวังดี ความปรารถนาดี ความอบอุ่นอ่อนโยน Hermit นะคะ ถ้าเขาไม่ได้คบคุณเขาก็ไม่ได้อยากคบใครนะคะ Strength นะคะ ไม่มีใครรู้ใจเขามากกว่าคุณนะคะ ทำไมเขาถึงเงียบไป ถ้าคุณกับเขาไม่ได้ทะเลาะผิดใจกันนะคะ ก็อาจเป็นไปได้ว่าปัญหานั้นอาจจะมาจากทางด้านการเงิน หรือว่าปัญหานั้นอาจจะมาจากครอบครัวของเขานะคะ ทำให้เขาต้องเงียบหายจากคุณไปนะคะ